สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการสายใยไทย สายใยที่เชื่อมใจคนไทยทั่วโลก รายการของเรานะคะจะนำเสนอเรื่องราวสาระดีๆให้กับคุณผู้ชม วันนี้เช่นเคยค่ะ พบกับดิฉันอุศนีธนากรเมธารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ เราจะเจอกันเป็นประจำทุกวันแบบนี้นะคะ ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวี Global Network ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีและ สองนาฬิกาสิบนาทีตามเวลาในประเทศไทยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เราพาคุณผู้ชมไปชมภาพกิจกรรมนะคะ ภายในงานมหัศจรรย์ สิบ ชาติพันธุ์แม่สายที่จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายกันแล้ว อันนั้นเป็นกิจกรรมบางส่วนเท่านั้นค่ะ วันนี้อย่างที่สัญญากันไว้นะคะ กิฟจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศของงานกันต่อเลยนะคะ จะมีอะไรที่น่าสนใจติดตามชมช่วงหน้าค่ะ ค่ะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อช่วงต้นของรายการนะคะคุณผู้ชมเราจะพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศของงานนะคะ มหัศจรรย์ สิบ ชาติพันธุ์แม่สายกันต่อเลยนะคะ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยนะคะมีกิจกรรมหลากหลาย มีการแบ่งเป็นโซนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม อาหารการกินดนตรีพื้นบ้านแหมฟังแบบนี้แล้วน่าสนใจใช่ไหมล่ะคะ ถ้าอยากรู้บรรยากาศของงานจะเป็นยังไงนะคะ ไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมกำลังชมภาพบรรยากาศของงานมหัศจรรย์ สิบ ชาติพันธุ์แม่สายครั้งที่สามกันต่อค่ะ ภายในงานนะคะมีการแบ่งโซนจัดแสดงที่ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโซนหมู่บ้านชาติพันธุ์ที่จัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ ประเพณีและวัฒนธรรม ความเชื่อภูมิปัญญาของชาติพันธุ์ รวมถึงมีการลิ้มรสอาหารแต่ละชนชาติด้วยค่ะ ส่วนโซนอาหารสี่ภาคและสินค้าชุมชนนะคะ ก็มีการออกร้านกว่าร้อยร้านค้า มีการจัดจำหน่ายสินค้าทำมือ งานหัตถกรรม อาหารสี่ภาค อาหารพื้นถิ่น ร้านค้าของทางโครงการหลวงต่างๆ รวมถึงมีของที่ระลึกตลอดงานค่ะ ส่วนโซนลานขันโตกและเวทีกลางแจ้งนะคะ จะเป็นโซนจัดการแสดงที่จะมีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนมาเป็นช่วงๆ สลับกับเสียงดนตรีเคล้าคลอกับบรรยากาศในงาน ช่วงเย็นถึงค่ำเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการจัดแสงสีเสียงอลังการ พร้อมกับรับประทานอาหารแบบขันโตก ที่มีอาหารมาเสิร์ฟกันแบบไม่ซ้ำกันในแต่ละวันอีกด้วย เรียกได้ว่าอิ่มท้องพร้อมกับอิ่มบรรยากาศกันเลยล่ะค่ะ
จริงๆแล้วนะครับอำเภอแม่สายเป็นอำเภอเหนือสุดยอดประเทศไทยนะครับซึ่งติดกับประเทศเมียนมานะครับ เสน่ห์ของเมืองแม่สายจริงๆแล้วก็คือความหลากหลายของคนที่อาศัยอยู่นะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเทศบาลเมืองแม่สายก็มีความคิดที่จะ เอากลุ่มคนที่หลากหลายชาติพันธุ์เนี่ยมารวมกันในหนึ่งปีนะครับแล้วก็จัดงานขึ้นมาสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราได้รับความร่วมมือจากมูลนิธิชัยพัฒนานะครับให้ใช้สถานที่นี้โดยท่านผอ.ศูนย์คือคุณคุณขวัญจีลานะครับได้เสนอคณะกรรมการแล้วก็ได้รับการอนุญาตให้จัดงานปีนี้เป็นปีที่สามแล้วครับผม ครับ ตอนนี้มีทั้งหมดสิบ สิบกลุ่มชาติพันธุ์และปีนี้เนื่องจากว่าปีหน้าเราจะมี การเปิดหน้าด่านสู่อาเซียนนะครับ เอ อี ซี เราก็ได้เชิญประเทศข้างเคียงก็คือประเทศเมียนมาแล้วก็ลาวเข้ามาจัดงานในปีนี้ด้วยครับผม ทุกคนเต็มใจครับปีแรกปีที่สองอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับเขาไม่เข้าใจ แนวคิดของการจัดงานจริงๆการจัดงานเนี่ยเราต้องการที่จะสนอง ปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับเพราะชนชาติพันธุ์หลายๆชาติพันธุ์ที่เราจัดเนี่ยเป็นชาวเขาบางส่วนนะครับซึ่งยุ่งในอดีตเนี่ยคือเคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีนะครับมูลที่ชัยพัฒนาเองก็ตั้งแต่ทำงานมาพระองค์ท่านเองทรงงานเหน็ดเหนื่อยมาเนี่ยก็เริ่มจากภาคเหนือจากชาวเขานะครับเพื่อที่ให้ชนชาติเหล่านี้เนี่ยให้ลดละเลิกอบายมุขครับผม ครับถ้าได้รับความกรุณาจากมูลที่ชัยพัฒนาโดยผอ.ขวัญจิลานะครับท้องถิ่นเราก็คงจะต้องจัดงานเป็นงานประจำปีนะครับเป็นงานประจำปีและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าชนเผ่าที่มาร่วมงานเนี่ยแต่ละปีเนี่ยได้รับความร่วมมือมากขึ้นมากขึ้นเพราะเขาเริ่มรู้แล้วว่าเขาอยู่กลุ่มก้อนเล็กๆในในส่วนของชุมชนเขาเนี่ยไม่ได้แสดง ให้ให้โลกรู้นะครับว่าชนเผ่าเหล่านี้กลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้อยู่ในเมืองแม่สายและอยู่อย่างมีความสุขด้วยครับผม ครับผมจริงๆแล้วนี่นะฮะจังหวัดเชียงรายตอนนี้นะครับทุกภาคส่วนตั้งแต่ตั้งแต่ผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายตั้งแต่อบจนะครับและท้องท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นเนี่ยเราพยายามจัดงานที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวเพราะภาคเหนือเราเนี่ยมีเสน่ห์อันดับแรกคือเรื่องอากาศนะครับแต่ปีนี้อาจจะมาช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับอันดับที่สองก็คือเรามีชายแดนมีวิถีการค้าชายแดนมีการท่องเที่ยวชายแดนสิ่งที่เราคาดหวังในอนาคตคือถ้า อาร์ สาม บี เนี่ยเปิดด่านที่ท่าล้อเมืองลาไปถึงสิบสองปันนาได้เนี่ยท่านทานอาหารเช้าที่เมืองแม่สายท่านไปทานอาหารเย็นที่สิบสองปันนาแบบสบายๆได้ครับผม
ในส่วนของศูนย์วิจัยและพัฒนาชาน้ำมันและพืชน้ำมันของมูลนิธิชัยพัฒนานะคะ พอเราทราบเรื่องนี้จากทางเทศบาลตำบลแม่สายเนี่ยเราก็รู้สึกว่างานนี้น่าจะมีประโยชน์กับชุมชน น่าจะมีประโยชน์กับ คนในบริเวณพื้นที่เหล่านี้นะคะ งาน มหัศจรรย์ สิบ ชาติพันธุ์แม่สาย ครั้งที่สาม สานสัมพันธ์สู่อาเซียน ครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่สามแล้ว เริ่มต้นเนี่ยก็คือว่าทางนายกเทศบาลแม่สายมาคุยกันในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมในอำเภอแม่สาย วัฒน วัฒนธรรมในอำเภอแม่สายมีจุดเด่นก็คือมีคนที่เป็นชาวบ้านชาว ชาวเขาเนี่ยมาอยู่รวมกันในหลายๆหมู่หลายๆเผ่าหลายๆพวกแล้วก็การที่เขาได้มารวมตัวกันอยู่ในอำเภอแม่สายด้วยความสงบสุขด้วย ด้วย ด้วยความสามัคคีกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเรื่องที่น่ามหัศจรรย์นะคะพอเราทราบเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่าท่านกำลังหาสถานที่จัดงานอยู่เราก็เลยเสนอไปว่า เอ่อทางมูลนิธิชัยพัฒนาเนี่ยตามพระราชดำริของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ยก็อยากให้ใช้สถานที่แห่งนี้เนี่ยให้ในการร่วมกับชุมชนในการให้ประโยชน์กับประชาชนในการให้ความรู้ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องโดยตรงของศูนย์วิจัยเองในเรื่องของการผลิตน้ำมันหรือในเรื่องต่างๆอื่นๆใดๆก็ตามที่ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ถือว่าเป็นวัฒนธรรมเราก็ทำเรื่องเสนอเข้าไปทางคณะกรรมการขอพระพระราชานุมัติที่จะจัดงานในสถานที่ท่านก็มีพระราชานุมัติให้จัดงานในสถานที่นะคะซึ่งงานก็จัดออกมาได้อย่างสวยงามนะคะ ค่ะกิจกรรมหลักๆที่ที่จัดขึ้นเนี่ยนะคะกิจกรรมอย่างแรกก็คือทางทางโซนหมู่บ้านชาติพันธุ์นะคะในโซนหมู่บ้านชาติพันธุ์เนี่ยก็จะมีชาติพันธุ์เนี่ยเข้ามารวมตัวกันอยู่สิบชาติพันธุ์แล้วก็ในปีนี้อย่างที่เรียนว่ามีความพิเศษก็คือมีเมียนมากับลาวซึ่งเป็นเรื่องของการนำเข้าไปสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยเข้ามาแสดงวัฒนธรรมของตัวเองด้วยสิ่งที่น่าภูมิใจอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราจัดงานเนี่ยทางกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ได้ บอกว่างานนี้เป็นงานที่ทำให้ทางชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยเขามีตัวตนมีเวทีในการแสดงวัฒนธรรมต่างๆที่เป็นวัฒนธรรมของชนเผ่าเนี่ย เป็นวัฒนธรรมที่น่าทึ่งสวยงามน่าทึ่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านพักที่เขาใช้อาศัยอยู่ในพื้นที่เขตเมืองหนาวเสื้อผ้าเครื่องแต่งตัวอาหารการกินแล้วก็การแสดงคือวัฒนธรรมของเขาทุกอย่างมีความหลากหลายแตกต่างกันสวยงามและน่าประทับใจทั้งหมดเราก็ทางเราก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาได้ นำออกมาเผยแพร่แสดงแล้วก็ได้ศึกษาถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาค่ะ ก็ตอนนี้ก็มีทางททท.เข้ามาสนใจนะคะแล้วเราก็ทำเป็นจัดทำเป็นปฏิทินท่องเที่ยวก็คือว่าเราจะจัดงานนี้ทุกปีนะคะในช่วงวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ ธันวาแต่ว่าแต่ละปีเนี่ยก็อาจจะมีความพิเศษของแต่ละปีที่แตกต่างกันออกไป นะคะแต่ว่า เมนหลักก็คือในเรื่องของชนเผ่าในเรื่องของวัฒนธรรมแต่ว่าความสำคัญของของในแต่ละปีก็จะมีความน่าสนใจหรือว่าความสวยงามสีสันที่แตกต่างกันออกไปค่ะก็อยากจะฝากให้ผู้ชมทางบ้านทราบว่าตรง ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้นะคะเราเรียกแม่สายเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่เหนือสุดของ เอ่อประเทศไทยนะคะการเดินทางไม่ได้ลำบากอะไรเลยส่วนงานที่จัดขึ้นเนี่ยเป็นงานที่เรียกว่ายังไม่มีที่ไหนในประเทศเคยจัดงานที่รวบรวมเอาชนเผ่าเข้ามารวมกันได้มากที่สุดขนาดนี้ เรียกว่าเป็นชนเผ่าของทางภาคเหนือละกันแล้วก็การแสดงของเขาเนี่ยก็การแสดงหรือว่าสิ่งที่นำมาโชว์เนี่ยเป็น ตัวตนจริงๆนะคะเป็นชาวเขาจริงๆที่เขาอาศัยกันอยู่บริเวณนี้นะคะบางทีเขาก็จะมีภาษาที่เป็นภาษาท้องถิ่นก็มาศึกษามาดูแล้วก็มาเรียนรู้กันก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนอกจากนั้นแล้วเราก็ยังมีเรื่องของความสวยงามนะคะมีจุดถ่ายภาพมากมายเลยอยากให้แต่งชุดพื้นเมืองแต่งชุดชนเผ่ากันเข้ามาแล้วก็มาเก็บภาพในงานเยอะๆนะคะนอกจากนี้ท่านยังได้พบกับอาหารโอท็อปแล้วก็อาหารสี่ภาคด้วยนะคะซึ่งเราก็จะมีมีเอาไว้ไม่ว่าท่านจะมาจากภาคไหนจังหวัดไหนในประเทศท่านก็ได้จะจะได้ชมไม่ว่าจะเป็นกลิ่นอายของเมืองเหนืออากาศเย็นๆหรือว่าอาหารหรือว่าโอท็อปของทั่วประเทศค่ะ
อ๋อตรงนี้เป็นพื้นที่ แต่งบ้านบ้านไทยขืน แล้วก็อันนี้เป็นโต๊ะขันตกแต่ก่อนก่อนเออเจ้าปู่ปันหมอนนี่ห้องน้ำต้น ต้น นี่เป็นกุ๊บกุ๊บที่ซุปนี่ก็ปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกนา อันนี้เป็นข้าวกองข้าวที่เขาใส่มากินในนา อันนี้ห้องเคียงผ้าเคียงผ้าแห่งพระเจ้านี่ก็ เวลาเขาลุกมาก็ต่างบาตต่างซ้อมแล้วก็ไว้ที่นอนมาก็ไว้แล้วก็ ว่าทำไหม วัฒนธรรมไทยขืน <laughs> เจ้า นี่ก็ขันโตก นี่เจ้าเหนือโหเมืองไทยเนี่ย เออเจ้าเหนือโหเมืองไทยเขานี่ เจ้าพระโย
ที่นี่เป็นหมู่บ้านจำลองของไทยลื้อบ้านสันบุญเรือง มีหมู่บ้านอยู่ที่หมู่สามตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สาย ซึ่งเป็นหมู่บ้านไทยลื้อที่อพยพมาจากเชียงของ มาก่อตั้งหมู่บ้านเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ก็ วัฒนธรรมประเพณีก็ <coughs> จะมีในเรื่องของการ แต่งกายไทยลื้อแล้วก็มีภาษาพูดเป็นภาษาไทยลื้อมี กิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับวิถีชีวิตไทยลื้ออย่างเช่นการละเล่นต่างๆการเล่นสะบ้าอะไรพวกนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการทอผ้าของไทยลื้อซึ่งจะ ทอผ้าใช้เองนะครับ ก็จะมีขั้นตอน เริ่มแรกเนี่ยจาก ที่เป็น ดอกฝ้ายเก็บดอกฝ้ายมาแล้วก็เอามา ผ่านขั้นตอนต่างๆจนกระทั่งไปทอผ้าเป็นผืนแล้วมาเย็บเป็นเสื้อผ้าสวมใส่
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศของงานนะคะมหัศจรรย์สิบชาติพันธุ์แม่สายนั่นเองต้องบอกว่าน่าประทับใจจริงๆเลยนะคะนอกจากงานนี้ค่ะจะเป็นการส่งเสริมเรื่องของการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะยังเป็นการตอกย้ำความสัมพันธ์ระหว่างชาติพันธุ์ต่างๆรวมถึงประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพื่อที่จะต้อนรับเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า เอ อี ซี ในปีหน้าอีกด้วยล่ะค่ะ เอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศของงานทั้งหมดที่ทางรายการSAIYAITHAIเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาหมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมท่านไหนที่ต้องการแนะนำติชมรายการนะคะหรือว่าส่งข้อมูลข่าวสารไปยังคนไทยทั่วโลกสามารถส่งได้ค่ะมาทางอีเมลแล้วก็ Facebook ที่ขึ้นด้านหน้าจอนี้นะคะและคุณผู้ชมท่านไหนต้องการติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะสามารถดูได้ผ่าน YouTube ตามลิงก์ที่ขึ้นหน้าจอนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกิฟแล้วก็ทีมงานของรายการSAIYAITHAIต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาติดตามสัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ